Q&A time ก็ผมเอาตามที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือเอาตามภาษาปากนั่นแหละครับ ไม่ใช่เอาตามภาษาเขียน ยังไม่ได้ทำจริงเลยนะครับ หมายถึงในเรื่องนะครับ ภายในเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้าครับ ยังอยู่ครบครับ ก็เป็นก็แค่เรื่องราวธรรมดานะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้มีแอนิเมชันมากมายที่ต้องทำครับ เลยไม่มีเวลาว่างในการทำซึ่งคนที่พิมพ์ด่านะครับ ก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นยังไม่ใช่ผู้ติดตามนะครับ ก็เลยแบบพิมพ์ไปตามนะครับ ซึ่งผมก็ทำเพื่อความบันเทิง แต่ว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจนะครับ เผื่อว่าช่องโดนแบนหรือบินนะครับ แล้วก็แบบเผื่อแบบแอนิเมชันไหนที่แบบปิด job ในช่องนั้นแล้วก็จะไปลงในช่องในเครือแทนนะครับ เพราะว่าเกม Mini World อัปเดตแล้วนะครับ ก็เลยไม่ทำนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับก็ยังมีโหมดเดิมอยู่นะครับ ซึ่ง trigger เดิมก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าทุกคนหาไม่เจอเอง คือตอนนี้แอนิเมชันที่ถูกแบบคนด่านะครับ ก็เลยแบบจะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ถูกยุบนะครับแต่เพราะว่าไม่มีคนดูครับก็เลยไม่ลงแล้วก็ลบออกไปเลย ก็เพราะว่ามันน่าสนใจดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดนั่นก็คือทาโกยากิและพิซซ่าครับ สิ่งที่ใช้ในการทำคลิปนะครับก็คือพวกกระดาษดินสอปากกา โทรศัพท์นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ก็เป็นรุ่น Oppo นะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการทำคลิปของเรานั่นก็คือทำให้แบบเพื่อให้ทุกคนมีความบันเทิงแล้วก็ความสนุกนะครับ รู้จักนะครับ เพราะว่ามันขึ้นฟีดมา กันบ้างครับสำหรับคลิปแนว Q&A นะครับ ถ้าหาคอมเมนต์ครบ 15 คอมเมนต์ผมก็จะเอามาลงอยู่ดีนะครับ แล้วก็ตอบกันสดๆในคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากใครอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ แต่อย่าถามในเรื่องที่แบบไม่ควรนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ